วันนี้พายุจะเข้าแถวสตูและเรามีแผนจะรับมือกันบนบ้านต้นไม้
คิดเหรอว่าพายุมันจะไม่แรงอ่ะ
นั่นแน่
โอ้โหแม่ง
แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มันอ่อนแอมากเลย
พี่มาอยู่เองไหมถ้างั้นแล้วพี่จะให้เฝ้ารับพายุอะไรของพี่เนี่ย
เออใช่
โอเคผมรู้แล้วว่าไอเดียนี้เนี่ยมันไม่ work ทุกคนใจเย็นๆก่อนได้ไหมดูแต่ละคนทำหน้าสิครับหัวร้อนอะไรเนี่ยนี่คือบ้านต้นไม้3 สี 3แบบที่ผมออกแบบมาให้คงทนมากมันจะสู้กับพายุในค่ำคืนนี้ได้ มันมีสีเหลือง
อย่างนี้แหละดีสี yellow ของผมด้วย
อันนี้บอส yellow นะครับของบอสแล้วก็อันนี้ของใคร เมพิงสีชมพู
ดูความกัดกินสิสดใสมาก
คุณจะอยู่กับวันเกิดเหรอ
ใช่แล้ว
เอา
มันจะไม่แท้บ้านพี่
ไม่แท้หรอก
และนี่คือบ้านของก๊อตกินสีเขียวคุณสามารถที่จะขึ้นทางนี้ได้ด้วยนะพี่ก๊อตนี่คือบ้านของคุณ
อุ้ยรูมันเล็กไปเปล่าอ่ะ
คุณขึ้นทางนี้สิ
ได้
ทางขึ้นเราทำมาให้ทุกอย่างเนี่ยทุกบ้านมันเชื่อมถึงกันนะครับแต่ว่าทุกคนสังเกตไหมพี่ก๊อตกับบอสอะอยู่เท่ากันแต่คนที่อยู่สูงที่สุดคือพี่เมย์
อ้าวพี่เป็นเจ้าหญิง
ไม่ใช่เพราะคนที่อยู่สูงที่สุดจะอันตรายที่สุด
เห็นบ้านกันไหมบอล
ไม่เอา
บอสพิงค์เงี้ยเหรอ
ไม่ได้
เดี๋ยวพาไปดูบ้านบอส yellow ก่อนนะครับถูกตกแต่งด้วยเป็นโครงสร้างจากไม้แต่ว่ามันแข็งแกร่งมาก
โอ้โหแข็งแกร่งรับลมได้ดีมากเคยเห็นไอ้นี่ไหมนิทานลูกหมู3ตัวแต่บ้านพวกเราเป็นไม้หมดเลยไม่มีใครดีไปกว่าใคร
ใช่ ใช่และมัน วันนี้ผมบอกก่อนว่าพายุจะเข้าจริงๆนะครับดูจากท้องฟ้าเนี่ยทุกคน
ป้าดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นมืดครึ้มมากเลย
มันคืบกระนองกระจายเป็นแห่งๆมันถูกยึดติดด้วยตะปูเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ปลิวไปกับลมและมันจะกันฝนได้
โอ้ดีมาก โอ้โหกันฝนได้ก็ดีและไม่น่าปิวด้วยนะ
ถ้าเข้ามาแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นบอสสามารถที่จะหลบลงไปในรูนี้ได้แล้วหนีได้ทันที
ดีได้เลยใช่ไหมแล้วรูนี้ให้ผมทำยังไงกับมันดี
อันนี้ก็เป็นไอเดียของคุณแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณอยู่ใต้ต้นไม้นะแต่มันบังอยู่คุณอย่าขยับแรงผมบอกไว้ก่อน
มันโยกไปบ้านหลังอื่นด้วยพี่ระวัง
มันจะพังไหมนะ
บอสลองขยับให้พี่ดูหน่อยได้ไหม ทุกคนเคยดูไหมประเทศญี่ปุ่นอ่ะคือเขาเกิดอุทกภัยบ่อย
สึนามิสึนามิ
ใช่บ้านเขาจะทำโครงสร้างให้มีความยืดหยุ่นนั่นคือหลักการเดียวกัน
อ๋อ แสดงว่าพี่คิดมาดีแล้ว
ใช่
ดีมาก
เหรอ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูบ้านเมพิงบ้างเฮ้ยเจ้าหญิง
ไอ้หญิงแม่พี
เดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยนะ
อะไรขึ้นไปเลย
พอขึ้นมาแล้วบ้านต้นไม้ของพี่เมย์นี่จะมีความปลอดโปร่งที่สุดหลังคาพี่เมย์ดูแข็งแรงกว่าไม่มีรูเหมือนบอสเยลโล่
อุ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะไม้
เฮ้ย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 ใจเย็น
เฮ้ย
อาเมย์คิดว่าอาเมย์จะนอนอยู่ที่นี่ได้ไหมในคืนนี้
นอนได้
สู้กับพายุได้ไหม
ได้นี่ไงมันมีเสาหลักอยู่ตรงนี้
คราวนี้มันจะมีหน้าต่างให้อาเมย์มองวิวด้านนี้มองไปด้านนี้นะครับ
อามีสามารถเห็นบอสถอดเสื้อผ้าได้ด้วยอ่ะ
เอ้ย
มองก๊อตได้ด้วยนะ
โอเคถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่มันน่ากลัวเกิดขึ้นอาเมย์จะเห็นก่อนเพราะอาเมย์อยู่สูงสุดอาเมย์จะบอกเพื่อนไหม
ไม่บอกหรอกนะ
โอเค
นี่มีรังด้วย รังมดอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยบนหัวเลย
ว้าว
เอาล่ะเราเดินทางมาถึงหมู่บ้านก็อดกรีนกันหน่อย
เย้ฉันจะทำให้บ้านหลังนี้กลายเป็นรีสอร์ทที่สุดหรูและ luxury ที่สุด
เอาเหรอ
<laughs> ใช่
หลังคาทำเหมือนกันเลยนะครับคราวนี้ขอเข้าไปดูในบ้านหน่อย
ใช่แล้ว ดูดิสดใสมากอันนี้มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ก็ดีนั่งอย่างนี้ก็ได้
โอ้ย
นี่โคตรสบาย
คุณเหมือนอะไรรู้ไหมตอนนี้
อะไร
คุณเหมือนโคอาล่ามาร์ช วิวดีที่สุดของคุณก็คือด้านหลังที่มองเห็นแม่น้ำนะครับแล้วก็มองไปที่ด้านหน้าอุ้ยอันนี้โล่งนะไม่ลงด้วยแต่ถ้าเกิดมองจากมุมนี้จะเห็นบ้านทั้งสองคนอุ้ย
วันเกิด บ้านหลังนี้ก็ดีเหมือนกันนะดีเหมือนของบอสเลยถ้าเกิดสมมติว่ามีอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเราสามารถลงรูตรงนี้ได้เลย
ถูกต้อง
ไม่เหมือนของอาเม
ประเด็นก็คือ
หนีก็ไม่ได้
ผมรู้สึกว่าของคุณอะแข็งแกร่งของบอสนะลองเขย่าดู
ใช่
ซ้ายขวาหน่อย ของพี่ก็มันไหลง่ามมันต้นทั้งต้นเลยอะแต่ของบอสมันเป็น
ใช่ ต้นไม้ปลอม
ของบอสต้นเดียว
พอดีมันไม่มีต้นไม้หลังสตูผมก็เลยเอาต้นไม้ปลอมไปปักไว้ตรงนั้น
ก็ดีแล้วแหละ
มันก็เลยแตกต่างเอาล่ะตอนนี้ผมจะให้ budget ของพวกคุณไปคนละ 10,000 บาท
เฮ้ย
ในการตกแต่งบ้านของพวกคุณแต่โจทย์ก็คือคุณจะต้องซื้อของตามสีบ้านคุณเท่านั้น
เฮ้ยได้เลยไม่ยาก
เอาล่ะคราวนี้เนี่ยผมดูพยากรณ์อากาศมาแล้วพรุ่งนี้คุณจะเจอศึกหนักและจะกลับมาเจอกันในวันพรุ่งนี้คุณมีเวลาเตรียมของวันนี้1คืนและผมจะกลับมาดูขอให้โชคดีและก่อนที่เพื่อนๆของเราจะแต่งบ้านต้นไม้ของเพื่อนๆของเราเสร็จผมมีแอปพลิเคชันเทรดหุ้นต่างๆมาแนะนำรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีด้วยนั่นก็คือ Oxta FX เป็นแอปพลิเคชันเทรดที่เขาเคลมว่าดีที่สุดในเอเชียในปี 2565 มันมีฟังก์ชันการวิเคราะห์ที่ยอดเยี่ยมและมีเครื่องมือการซื้อขายที่มีประโยชน์มากและถ้าเกิดถามถึงข้อดีของมันก็คือมีค่า spread ต่ำโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงมีบัญชีทดลองที่ทำให้คุณสามารถไปฝึกเทรดได้ก่อนที่จะลงไปเทรดจริงทุกคนควรตั้งใจฟังและนี่คือไฮไลท์ Oxta FX นำเสนอการป้องกันยอดคงเหลือติดลบเมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดคงเหลือของคุณเนี่ยมันติดลบและผมจะปรับยอดของคุณเนี่ยให้กลายเป็นศูนย์โดยอัตโนมัตินั่นหมายความว่ามันจะรับประกันความเสี่ยงของคุณและถูกจำกัดของเงินจำนวนที่คุณฝากเข้าในบัญชีของคุณเท่านั้นผมบอกกันนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงทุกคนควรจะใช้เงินเย็นเล่นถูกต้องไหมครับและใครที่สนใจลองศึกษาให้ดีก่อนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นี้ทุกคนสามารถกรอกโค้ดอูจุน100และคุณจะได้รับเงินฝากไปเลย 100% โบนัสจะเพิ่มเงินฝากของคุณเนี่ยกลายเป็น 2 เท่าเช่นถ้าเกิดสมมติว่าคุณฝาก100 ดอลลาร์สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ200 ดอลลาร์คิดง่ายๆก็คือเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับใครที่สนใจไปลองกันดูนะจ๊ะผมต้องให้เวลาพวกเขา1วันในการออกไปซื้อของใช้ตามสีบ้านของพวกเขาเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ผมจะเล่นเกมทั้งวันไปเลย เอาละตอนนี้ในวันต่อมาแล้วไหนดูซิว่าบ้านทุกคนเสร็จหรือยัง เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูบ้านแต่ละคนว่าแต่ละคนแต่งคอนเซปต์อะไรบ้างเมื่อวานนี้ฝนตกด้วยฝนตกด้วยนะครับทุกคนครับ
ไอ้โอ๊คทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
มึงทำอะไร
<laughs> อาเมพูดมึงกับใคร
ไอ้ เอาเต็มไปเอาไปทำไมอ่ะ
มันเอาเมมาตั้งอะไรตรงนี้แหละคนอื่นเขาตั้งไปที่ไหนกันไหน
เนี่ยถืออยู่เนี่ย
พี่ก็ป้ายพี่ก๊อตอะ
ใช่นี่มันมาข้างล่างนี่
ไหนเอาเมมาทางขึ้นได้ไง
เราก็ใช้พื้นที่ไปเกิดประโยชน์ไง
ใช่
ไอ้อูเอาไม่ล็อกก่อนเดี๋ยวอูไปเอาล่ะกรรมการขึ้นมาเลยครับจะขึ้นมาเองได้ไหม
ว่ากรรมการจะทำ
โอ้ย หัวเดินอ้อมมาสิ จังสันละโอเค
เปื้อนรองเท้าพี่
เดี๋ยวตอนนี้เข้ามานะครับบอสปูด้วยจิ๊กซอว์สีเหลืองสวยงามมากเมื่อคืนเนี่ยฝนตกลงมาเฮ้ยบ้านพวกคุณไม่เป็นไรเลยนี่หว่า
ต้อง ที่มันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยมันไม่ได้แย่นะดีเลยอ่ะ
ใช่ไหมฝนตกมาทั้งคืนตั้งแต่ประมาณตี 2นะครับถึงประมาณเที่ยงปรากฏว่าบ้านทุกอย่างยังปกติดีอยู่ทุกอย่าง
ฟ้าไม่ผ่าก็บุญแล้ว
โอเค ผมขอเข้าไปในบ้านคุณหน่อย
อ๋อ welcome ครับ welcome to Boss Yellow ฮะข้างนอกอาจจะดูไม่สวยงามเท่าบ้านคนอื่นนะแต่ว่าข้างเอ้ย พี่
โอ้
คุณเดินเข้ามาคุณเห็นอะไรบ้างคุณพูดมาได้เลยคิดว่าเท่หรือเปล่า
มีอาวุธ เฮ้ยบรูซลีเหรอ
แน่นอน นี่
ใช่ คุณมีกล้องส่องทางไกลผมเข้าใจได้คุณมีดาบผมเข้าใจได้คุณมีขวานคุณมีลูกอุ้ย
ครับผม รูปเท่ไหม
คุณกำลังจะต่อยไอดอลไฟนี่
ถูกต้อง
เร็วๆนี้
ว้า
คุณมั่นใจว่าคุณจะชนะ
มันโยกกับโยก
ไม่มา
คุณได้รางวัลมาจากไหนอ่ะ
คือปกติเนี่ยผมเนี่ยคือนักกีฬาชายเดี่ยวคือนักกีฬาชายเดี่ยว
เหรอ
ฮะ
ทำไมไอ้นี่เกี่ยวอะไรครับ
ไม่รู้อันนี้คือโล่ทองคำของมิสเตอร์ปื๊ดแล้วจริงๆเราที่งบผมหมดนะบูชาพระ
อ๋อ
คือไม่ใช่อะไรผมกลัวผี
แต่ด้านล่างคุณอ่ะมันแบ๊วจังเลยมันทำอะไรได้ครับ
โอ้ยอันนี้ก็อย่าไปถ่ายเยอะนะครับมันอายเขามันน่ารักเกินไปแต่ว่าผมมีอะไรจะนำเสนอ
มันก็เป็น เฮ้ยมันมีชักกระป๋องด้วยข้างใน
กาชาปอง
เปิดได้ด้วย
โอ้ยอยากเล่นน่ะ
ข้างในสามารถลุ้นของเล่นแล้วก็คำท้าทายได้
แม้คุณอยู่ในนี้คุณก็ยังเอาเกมมาเล่นได้
เฮ้
ราชาแห่งเกม
มีใครจะเล่นบ้าง
โอเคหยอดลงไปปั๊บโอ้โหมันแบบ
เฮ้ยเบลยัง
เฮ้ยมันขยับได้จริงนี่หว่าระบบไฟฟ้านะเว้ย
เจ๋งว่ะ
เอาเลยโอ้ยช่วย
วาย
แล้วรู้ว่านั่นแหละเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยได้ด้วยอ่ะ
ประเด็นคือในนั้นมันมีอะไรแต่ผมอยากรู้มากเลยน่าจะเป็นกระดาษที่มันเขาแถมฟรีมา
ผมได้มาผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
มันคืออะไร
ฟ่าน
คุณได้ฟันไปเหรอ
ใช่
แต่นั่นมันลูกสาวผมนะ เดี๋ยวไปดูบ้าน
เดี๋ยว
อะไร
ก่อนที่พวกคุณจะไปได้ไหมผมมีอะไรจะบอก
ขอเป็นพิษนะ
ถ้าบ้านใครไม่สมประกอบหรือว่าพังอ่ะผมสามารถซ่อมแซมให้บ้านพวกคุณได้นะ
เฮ้ยเขามีอุปกรณ์เลื่อยมีประแจมีค้อนทุกอย่างถ้าเกิดบ้านคุณพังเขาสามารถที่จะไปซ่อมให้ได้
เฮ้ย ดีจังอ่ะมีผัวเป็นช่างอ่ะ
ฮะอะไรนะ
ซ่อมบ้านตัวเองก่อนตอนเนี้ย
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยฝนไม่รั่วนะ
มาจุดบริเวณตรงนี้ของพี่เมย์มันมีรั้วนะครับมีสองด้านเลย
อาเขตของอาเมเองแล้วก็มีธงด้วยนะ
คงจะเป็นสีชมพูเหรอ
ใช่สีชมพูเลย
ไอ้สิ่งที่ผมสังเกตคือบริเวณภายนอกไอ้ที่ฟุ้งลุงอย่างเงี้ยทำไมคุณมีกันหมดเลยอ่ะเนี่ยคุณไปซื้อ
ซื้อมาจากร้านเดียวกัน
เอ้า เสาอ่ะเขายังแต่งเลยทุกคนดูดิเป็นสีชมพูอันน่ะขอขึ้นมาหน่อยโอ้โหทำไมของพี่เมย์สวยจัง
ใช่ไง
เฮ้ย
สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้านตุ๊กตา
เดี๋ยวนะพอเห็นบ้านพี่เมย์แล้วเดี๋ยวนะผมมีงบให้10,000 บาทเฮ้ยบอสคุณโกงกินผมไปเติมเกมหรือเปล่า
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยบ้านของคุณเหมือนแต่งประมาณ 3,000 เลยของพี่เมย์เนี่ย10,000มีพรมเช็ดเท้าอยู่จุดบริเวณตรงนี้บริเวณโดยรอบตกแต่งโดยเลโก้จุดบริเวณตรงนี้มีไฟตกแต่งด้วยนะคะสวยมากที่ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยมีไฟบ้านหลังอื่นนี่คือจะมืดมากเลยธีมคืออะไร
บ้านตุ๊กตาขนมหวาน
โอ้ย
น่ารักมากเลย
ด้านนี้เขาตกแต่งเหมือนอะไรถุงน่องเหรอ
ใช่มันเป็นถุงน่องแต่ว่าอามีเอามา DIY นะ
ผมให้บ้านนี้9ของบอส3อ่ะเอาจริง
ทำไมเวอร์จังวะ
ทำไมมันดีจังวะ
ทำไมบ้านที่ไม่สวยจังอ่ะ
ใช่บ้านพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละบ้านคนกากๆเอาไปเติมเกมอ่ะ
เอาไม่ใช่
ไม่ได้เอาไปเติมเกมแก้ข่าวให้ด้วย
อันนี้เนี่ยมันเป็นที่นอนเหรออเม
ใช่เป็นที่นอนของอามีไทยพื้นที่สอยให้เกิดประโยชน์
แล้วก็มีห้องครัวด้วยนะครับ
แล้วก็มีกระทะ
ให้เอาไปเลย9คะแนนนะ
เย้ อยากขโมยไป
เดี๋ยวไปดูบ้านพี่ก๊อตกันต่อดีกว่า
มาเลยตามมา
ออกจากอาณาเขตสีชมพูพลุงพลังนี้มา ผมก็เจอกับ
เรามาเข้าเขตป่าดงดิบป่าดงดิบ
ที่นี่น่ากลัวไหมบอกก่อน
ไม่น่ากลัวมันธรรมชาติมากเรามาในธีม
เอาดีๆ
God Green in Garden
เฮ้ยเกิดสงคราม
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปห้ามสงครามไม่หน่อยบอส
เริ่มก่อน
ทางเข้าถูกตกแต่งด้วยหญ้าครับ
ใช่
จากที่ตรงนั้นมันนุ่มๆตรงนี้แบบตากมากเลย
ธรรมชาติสุด เฮ้ยเผื่อไว้เช็ดตีนได้ไง
เวลามันคันใช่ไหมจากฝนตก
ใช่ใช่ใช่
บ้านของคุณเป็นบ้านที่สีสดมากเลยนะ
เลียนแบบธรรมชาติเวลาใครแบบมาตามล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบสามารถพรางตัวได้เลย
คุณมีการตกแต่งจากอ๋ออันนี้มันเป็นของปลอมหมดเลยแต่สวยมากและมีของตกแต่งด้วยอันนี้คุณสายมูเหรอ
ใช่แล้ว ไม่ใช่อันนี้เอาไว้กระจกกันวิญญาณเผื่อมีสิ่งชั่วร้ายมันจะได้สะท้อนกลับไปไง
พวกคุณสองคนนี่กลัวผีมากเลยนะ ใช้ครบ10,000ไปเนี่ย
ครบ
จริงเหรอ
ครบ
ญาติเทียมเท่าไหร่
อ่ะย่าเทียม1,500
ไม่ใช่เปล่า
ใช่
ติดฉากแปลกๆโอเคช่างมันเถอะ
หมวกของแท้นะอันอีก 3,000
คุณใช้โอกาสนี้ในการซื้อหมวกส่วนตัวของคุณเหรอ
ใช่แล้ว
เพื่อเอาไปเที่ยวเหรอ
ใช่แล้วปืนที่แพงซื้อมา 5,500 ของแท้สามารถ
ขี้โม้ไอ้100เดียวเท่านั้นอ่ะปืนถ้าเกิดมีศัตรูมา
ใช่สามารถยิงได้เลย
มันจะตายไหมเนี่ย
มีนาฬิกาบอกเวลาตรงนี้
ตอนนี้มันบ่าย 3แล้วนะมันยังเที่ยงอยู่เลยเหรอ
ยังไม่ได้เสร็จฐานตังค์หมดไงซื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจรเข้าได้อ่ะ
ไม่บอส
โจรเข้ามาตรงนี้เราก็สามารถเอาเก้าอี้ตรงเนี้ยทุบหัวมันตกลงไปได้เลยอันเนี้ยก็สามารถนั่งได้แล้วก็มีร่มแบบติดตรงนี้ด้วยเอาไว้แบบกันแดด
หุย น่า
เนี่ย
เว้ย
เอาไว้ไปตรงสระมรกตตรงนู้นได้เลยยกไปได้เบาๆ
หุยดีจังเลย
แล้วในนี้มันมีประโยชน์อะไรเนี่ย
เอาไว้จับแมลงไงเผื่อว่าเวลาเราหิวเราอะไรมาจับจิ้งจกกินจิ้งจกกินเอ้ย <laughs> จิ้งหรีดกิน
คนอื่นเขาไม่มีอันนี้นะแต่คุณมีประตูนะเนี่ยมีบานเกล็ด
มันเปิดออกไปได้ปะเนี่ยพี่ก๊อต
อ๋ออันนี้ก็เพิ่ม budget ขึ้นมาไงใน10,000
ไม่ใช่มันมีอยู่แล้ว
อะไร
ทุกคนสร้างอุ้ย
แต่ว่าต้องติดข้างนอกติดข้างในไม่ได้มันติดหลังคาต้องย่อ
รบกวนพวกคุณนานแล้วพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยเดี๋ยวผมมาหาใหม่
อาอูนอยู่กับอามีไหม
ได้เดี๋ยวคืนนี้ผมมาอยู่
เย้
ถ้าบ้านคุณยังรอดนะ
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขารักกันมากเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไม่เกิดสถานการณ์ที่มันคับขันหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นผมจะทดสอบเขาว่าเขาเนี่ยจะยังรักกันอยู่อย่างนี้หรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์คับขันเขาจะช่วยกันไหมผมไม่ได้บอกนะครับว่า challenge ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยเขาจะต้องโจมตีกันแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณโจมตีกันไม่ได้เรื่องชั่วๆแบบเนี้ยผมทำคนเดียวไม่ได้หรอกผมจะต้องมีตัวช่วยและนั่นก็คือ ผมจะให้ปื้นเนี่ยเป็นถามคำถาม และใครตอบได้จะได้อาวุธตุ่มชนิดหนึ่งมาโจมตีบ้านใครก็ได้ ให้เขาตีกันเองแต่ผมไม่ได้บอกเขาเนี่ยว่าเฮ้ยไม่ตีดีกว่าผมก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดเขาตี ให้เขาแตกคอกันหลังจากนั้นพอพายุเข้ามาบ้านพวกนั้นพังมันจะอยู่กันยังไงวะผมคิดว่า
นั่นน่ะสิตีกันชัวร์เลยพวก เฮ้
เฮ้ยพวกเองอะ
ย ออกมาดิพวกบ้านต้นไม้
เสียงใครวะ
ออกมาดิ
คุยกับเขาดีๆเขาคิดแล้วเขาเอาธนูออกมาแล้ว
โวยวายอะไรวะ
แล้วเขายิงธนูเลยทุกคนเรามี
เอาเปล่า
challenge สนุกๆมาให้ทุกคนเล่นกันเนอะ คืนนี้เนี่ยพายุจะเข้าถูกต้องไหม มันจะตื่นเต้นตอนนั้นใช่ไหมแต่ตอนนี้พวกคุณเบื่อกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นต้องหาอะไรตื่นเต้นใช่ไหมผมมีคำถามให้พวกคุณตอบถ้าใครตอบได้คุณจะมีสิทธิ์หมุนกงล้อนี้กงล้อนี้เนี่ยจะมีสเปรย์พ่นสีหรืออาวุธชนิดต่างๆหากคุณได้อาวุธนี้ไปปั๊บคุณสามารถโจมตีบ้านไหนก็ได้เลยในบ้าน
พี่โดนแน่
แหมบอกแล้วพวกนั้นไม่ได้รักกันจริงเห็นไหมพร้อมแบบพร้อมจะเข้าแผนเลยเอานี้แหละ
เอาลูกซิบอะไรอ่ะ
อะไร
ทำอะไร
สงสัยอะไรก็เล่น challenge ไงใครที่ตอบเป็นคนแรกจะได้สุ่มอาวุธทันทีแต่ตอบผิดหมดสิทธิ์ทันที
รองเท้าอะไรหายากคิดดีๆ
ผม
รองเท้าหาย
ไม่เดี๋ยวเขายกก่อนครับ
เอาแล้วไหนบอกว่ายกมือแล้วตอบเลย
เดี๋ยวตอบก่อน
ยก
รองเท้าหาย
รองเท้าหายเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
มีพลุแท่งสเปรย์พ่นสีค้อนปอน ไม้เทนนิสค้อนตอกตะปูพุกกระดาษนวมชกมวยดาบสมุไรสมบัติของกังฟูเฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ผมมาของกังฟู
ผมยังไม่อยากจะบอกพวกคุณว่าสมบัติของกังฟูคืออะไรมันคือโบนัสที่ดีที่สุดในครั้งนี้คุณคิดว่าคุณจะโจมตีใครเหรอ มองหน้า
จะตีพี่เมย์
เฮ้ย
บ้านพี่เมย์สวยกว่าอิจฉา
ไปเลยอยากได้สมบัติกังฟูเหรอ
ขอตะ
อะไร
ขอนตอก
ปู
พร้อมไหม
พร้อมสิ
ถ้าพร้อมแล้วซัดเลย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 
พี่แตกสลายเลย
อาเมเดี๋ยวอาเมได้อาเมก็ทำของก๊อตเหมือนเดิมนั่นแหละ
ทำไม
นั่นไง
มันอาจจะเป็นภาพที่สะเทือนใจ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกไปเชียร์
อย่าหันมาพี่เมย์อย่าหันมา5 4 3 2เอาอะไรพี่กัน1 2โอเคหยุดครับหยุดใจเย็นๆครับโอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้สิ
เอา
มีอะไรอยากจะบอกพี่ก๊อตไหม
ก็ เจอดีแน่
คำถามต่อไป
รถเมล์สายไหนอันตรายที่สุด
เฮ้ยเอาดีๆนะ
รถเมล์สายไหนอันตรายที่สุด
ถ้าไม่มีใครรู้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคำถามให้
สายเบรกขาด
อะไร
สายอะไร
สายเบรกขาด
เฮ้ย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
หายแล้วบ้านเราจะไปอยู่แล้ว
สมบัติกังฟูผมว่าสมบัติกังฟูดีสุดแล้วและพี่ก๊อตจะได้อาวุธ ยังไม่หายเลยอุ้ยเฮ้ยยัง สมบัติกังฟู แกะหน่อยครับแป๊ะน้องรัก
มาแกะเลยเหรอ
มันคืออึของกังฟู
มันห่อมาสองชั้น
เหม็นมาก ทุกคนดูน้ำตาผมไหลเลย พี่ก๊อต ไอ้ก๊อตอ้วก พี่ก๊อตอ้วกแตก
ต้องจับมัน
เอาอย่างพี่ก๊อตจะปาใส่ใคร
ปลาใส่บอส บ้านอเมอยู่ใกล้อ่ะเดี๋ยวก็ได้กิน
โยนเลย
ว้ายโอ้มันอุ่นอ่ะ
มาแล้ว3 2 1อ้าว
อ้าวมันเตลิดไปแล้ว
โอ้
ตั้งใจจะให้มันเข้าประตูอ่ะ
ก่อนเล่า
แต่เดียวแหละ
น้ำอะไรเอ่ยยืนได้
อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครยกก่อนใครยกก่อน
ยังไม่มีใครยกเลย
ไม่มีแล้วพี่ก๊อตอีกแล้วอ่ะ
ใช่น้ำตื้น
ทุกคนนะครับ
พี่ก๊อตจะชนะหมดเลยหรือเปล่าเนี่ยโอเคและอาวุธต่อไปก็คือ
ผู้แท่งบ้าอเม
เอา โอเคแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเป็นพลุไฟอาจจะไหม้ได้ผมให้ปื๊ดแล้วกันอะไรที่มันจะไหม้ได้เอาออกมาให้หมดเลย
โอ้ยอย่างน้อยยังดีนะมีหน่วย
เอาเลย
security อ่ะ
ใช่ไปได้มีอะไรเยอะป่ะดูเร็วไป มีอะไรเยอะป่ะ
อะไรอ่ะ
ที่มันเป็น
เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่
เฮ้ย อะไรเฮ้ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปเลย เฮ้ย
อ้าว
อ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่ล้อเล่นใครจะยิงเข้าไปหน้าต่างบ้านหรือเปล่าเขาก็ยิงไปกับคอมันก็เด้งออก
ตุ๊กตาเมีย
มาทำ
ไอ้มืด
เอาก็ยิงอะก็แกล้งกันน่ะปืนก็ป้อง
มันทำ
ดูดิ
กันตัวดิ
โอ้ แล้วมันเอา อะไรมาครอบหัวมัน
และคำถามต่อไปก็คือปลาอะไรเอ่ยเข้าวัดไม่ได้
ปลาอะไร
ปลาอะไร
อะไร
ฮะ
ปลาตาย
เพี้ยน
ปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้
คิดดีๆคิดดีๆปลาอะไร
ไอ้เหี้ยปลาเหี้ยปลาโง่
ปลา
อ้าว
ปลาโง่
กูเนี่ยโง่
เพี้ยน
ปลาอะไรอะ
พี่ก๊อต
ปลาหินมั้ง
เพี้ยนปลาหัวเจ้าอาวาส
โอ้ย
ปลาอะไรสุภาพที่สุด
ปลาอะไรคิดดีๆ
อะไรง่ายๆเอง
เอ้ยเดี๋ยวปลาครับ
ถูกต้อง จะโจมตีใคร
เฮ้ยคนตีได้ ล้างแค้นมันเลยอะ
คุณ ฮะ
เฮ้ย
อ้าวสเปรย์พ่นสี
กัดกินต่อไปนี้ชื่อแกจะเหลือแค่ในตำนานตอนนี้เจ้าจะต้องเป็นกัดกิโล
โอ้ย
โอ้
โอ้
เที่ไป
my god โอ้ยไว้ชีวิตก่อนเถอะ
เยอะ
Yellow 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 yellow
ไปพัดด้วยไปพัด
เป็นสีเหลือง
เอาไว้กัดนะ
โอ้มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย สีเหลืองใช่ไหม
ใช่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 
ไม่พอแล้ว
โอ้ยดูเขาเชี่ย
โอ้โห โอ้ยยำด้วยว่ะอุ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอ้เขาขยี้ โอ้โหขยี้
พี่เมย์
สะใจไปเก๋อ
จะให้
ทุกคน
เรียงตัวเลข
ห้ามเกิน3
แต่ใครได้นับถึง30
คนนั้นต้องโดนทำโทษ
ไม่ใช่คนนั้นชนะไอ้
อ๋อ คนนั้นชนะ
โอเคใครได้ลง30ชนะแต่นับห้ามเกิน3แต่ละครั้งถ้าใครนับได้เลข30พูด30ปุ๊บชนะเลย
1 2
3
4 5 6
7 8 9
10 11 12
13 14
5
16
17 18
9 20
21 22
23
4 5
26
เอาดิ
เอาดิเอาดิ27
เฮ้ย
ไม่ได้
8 29 30
เอ้ยอเมริกาโจมตีใครอีก อันนี้อเมริได้
ไม่
คอนบอลเลยเหรอ
หนักมากถือไว้
แล้วอเมริกาโจมตีใคร
บอลเย็นลูก
ไหนบอกเมื่อกี้ก็กินอยู่เลย
หาแล้ว
ต่อไปนี้เป็นหนี้กับใครไม่ได้แล้วสินะ
เยี่ยโอ้โห โอ้โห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 
เฮ้ยช้อนหนักมาก
อเมริมันไม่มีแรง
โอ้โห ขนาดตีเบาๆได้เป็นรูเลยอะบอส
อเมริดีใจไหม
เป็นยังมีอะไรอยู่ออกมา
โอ้โห
สอง
สี่ โอ้ my god โอเค
บ้านบอส
และต่อไปก็คือเอากลับมาคำถามดีกว่า เอาง่ายๆเลยเร็วๆนะตั้งสตินะมันอะไรอยู่ในดินแมวอะไรอยู่ในดิน
ไม่เปลี่ยนคำถามเลย
เอา แมวอะไรอยู่ในน้ำ
แมวอะไรอยู่ในน้ำ
ถูกต้อง เป็นยังไงล่ะ แมวน้ำ
ยืนผวนตั้งนาน
ขอเบาๆได้ไหม
อุ้ยอะไรอ่ะ
มา
ทำไมดีใจทำไม
อาเมอยากได้อาเมแรงเยอะ
โอ้โหต่อยใครอ่ะ
ก็กิน
โอ้ยใจร้าย
เขาย้ำอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต่อยหลังคาเหรอ
ใส่ถึงหรือเปล่าก่อน
โอ้ยหลังคา
เอามือ
โอ้ปีเลย
เอามือเลย
โอ้โห ดูอุ้ยมันปีนด้วยมันปีนแล้ว อุ้ยฟังอุ้ยฟัง
เอาเรื่องมาหมดเลย
โอ้
อาเม
อะไรวะ อยู่ๆบ้านก็มีซันรูฟว่ะ
มาแล้วหนอนต่อไปเทียนอะไรมีกลิ่นเหม็น
เทียนลูกทุเรียน
เฮ้ยถูกต้อง
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เอาแต่ว่าที่มันก็หอมไม่ใช่เหรอ
พี่หอมไหม
โอเค
จะเก็บภาพนี้ไปบอกแม่
โอเค
บอกแฟนๆนะ ปอน
โอ้โหแล้วคุณมันเบรกเหมือนคุณรู้เลยอ่ะผมจะช่วยคุณด้วย นี่คือดาบซามูไรพเนจร คุณจะโจมตีใครถือว่าคุณได้การ์ดซามูไรช่วยชีวิต
บอสฟังนะบอส yellow บอสก็ yellow
ก็ yellow นี่แหละมั้ง
อุ้ยมันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะอุ้ยดาบงอ ทุกคนดูดาบงอ โอ้ไม่ได้เลยแข็งแรงมากเลยอ่ะ
โอ้บ้าน
อุ้ย เฮ้ย
มันว่าคนแข็งแรง
เอ็นล่ะ
ทำไมมันเวอร์จังวะ
ใช่ โอ้ย
ไปผ่านไปแล้ว
รู้ว่ามันเป็นคนมันก็ยังกระโดดลงมา
กูไม่คิดว่ามันจะลื่นหัวเราเหรอ
หัวเราเหรอ
โอ้ โอ้
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ยอด
ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวโอเคพอแล้วไหมโอ้โหแถมด้วยแล้วพี่ก็จะอยู่ไงคืนนี้ตอนพายุเข้า
บอส
แล้วบอสให้อยู่ไหม ไม่มีใครให้อยู่คุณต้องอยู่นี่นะผมไม่รู้
มันไปสิ
เอาล่ะทุกคนเข้าบ้านของตัวเองได้และเราจะทดสอบมาดูถ้าเกิดพายุเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นจังไหน นี่คือปืนฉีดน้ำยางที่เราสร้างขึ้นมานะครับและแปะพร้อมแล้วเปิดน้ำเลยครับ
โอ้
บ้านที่ก็จีนเลยกัน
ใกล้ๆก่อน
บ้านฉันน่ะมันเป็นรูอยู่แล้วต้องไปบ้านคนอื่นก่อนสิ
เอาไหนๆมันก็พังแล้วเอาให้สุดก่อน
ได้เดี๋ยวกูเล่นเองไป
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้โหไม่พัง
ไป
ไปมันไม่ถึงน้ำรั่วไหมพี่ก๊อต
ยังไม่รั่วเลย
จริงเหรอ
ไปยิงเข้ามาไง
เฮ้ยอย่ายิงเข้ามาในหน้าต่างสิอย่างนี้บ้านเขาก็เปียกดิอย่ายิงขึ้นสูงๆได้ไหมหลังคาเนี่ยเห็นไหมพอฝนตกจริงๆใช่ไหมมันจะเป็นแบบนี้
ใช่ใช่มันสร้างแบบ feel บรรยากาศ
ใช่ rooftop มีแบบเย็นๆเนี่ยอากาศโอ้โห
มันเป็นไอน้
เหมือนมีพายุเข้ามาเลยอ่ะฟินอยู่นะ
โอ้ยเย็น
ต่อพี่อูได้แล้ว
เริ่ม
โดนเยี่ย
เยี่ยหมาเหรอ
แล้วเฮ้ย
ไปรถ
โอเคพายุสงบแล้ว
โอเคไม่เป็นไรถือว่าตอนนี้เนี่ยพายุสงบแล้ว
เราคนเดียว
โดนพี่จอยคนเดียวหรือยังไงพายุมามันก็โดนถล่มกันหมดนี้แหละตอนกลางคืนตอนนี้เราไปกินข้าวกันก่อนดีไหม เมนูของเราจะเป็นเมนูอะไรที่มันง่ายๆหน่อยเหมาะกับบ้านต้นไม้นั่นก็คือไข่เจียว เอาอร่อยนะข้าวเหนียวไข่เจียวอ่ะ
น้ำมันเดือดจัดน้ำมันเดือดจัด
พี่ก้อนมันไหมเหรอ
ยังเลย
เดี๋ยวไม่เลยไข่เจียวพี่ก้อนควันนี่
เดี๋ยว
ทุกคนสังเกตแมงปอที่บินไหมครับถ้าเกิดแมงปอบินอย่างนี้เนี่ยมันแปลว่าฝนจะตกและมันบินเยอะมากดูดิผมคิดว่าพายุน่าจะมาแน่ๆนะครับคืนนี้เอาให้เพื่อนกิน ไหนไหนกินด้วยไหน
โรยมาเลย
โอ้โห
ใช่ปะ
เนี่ย
น้ำลายแตกเลยอ่ะ
กินในกระทะเลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องไปนั่นมันจะได้ร้อนๆนี่ไข่จา โอ้โหร้อน ขอเท่ๆเฮ้ยโอ้โหโคตรโหดไม่ประเทศแล้วไปเท่าไอ้แป๊ะกินผักบุ้งโชวิ่งไปเลย เร็ว
มันเป็นผักบุ้งจริงๆที่กินในก๋วยเตี๋ยวนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยสดๆจากธรรมชาติรสชาติเป็นไงขมไหม
เหมือนผักบุ้งเป๊ะเลยเอาเลยแล้วเรามากินผักบุ้งกันทำไมเนี่ย
สารวัฒนธรรมเต่า
ดูตอนนี้สิพายุมันเข้าแล้วนะครับโห ฟังเสียงดูมีฟ้าผ่าด้วย เขาจะอยู่กันได้ไหมอะ <laughs> ไปดูกัน <laughs> เป็นยังไงกันบ้าง
ไอ้บ้านพังขอดูสภาพ
<laughs> ตอนนี้พายุเข้าแล้วนะครับทุกคนโอ้โห เกือบล้ม
หนาวอ่ะมันหนาวอ่ะ
สบายไหม
มันไม่มีหลังคา
เอาแล้วทำไมคุณไม่ไปขออยู่กับพวกเขาล่ะทำไม
เป็นคู่อริกันไม่อยากไปอยู่หรอก
ใช่เหรอ ตอนนี้เนี่ยพายุเข้าด้านบนฝนมันตกลงมาอย่างนี้รัวๆเลยแล้วพี่ก๊อตก็อยู่
พอดีเลย พอดีเลย
เฮ้ยบ้านคุณมีน้ำตกด้วยเหรอดูดิ
ใช่ธรรมชาติมาก
ให้ยืมร่มเอาไหม
เฮ้ยยืมร่มเหรอยืมร่มไปกลางเนี่ยทำหลังคาให้อ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะเมพิง พอดีเลยนี่ไง
เฮ้ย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 
ได้ว่ะ
เฮ้ยก็เจ๋งเราเป็นหลังคาใหม่นะ
ใช่
พี่ก๊อตดีๆนะอย่าเป็นหวัดนะ
ได้เลย
ผมมาดูหน่อยบ้านคุณสบายเลยเหรอ
สบายมากเลยน้ำไม่รั่วไม่ไหลเลย
เออว่ะ
ดีมากเลยน้ำมันก็หล่นตรงนี้ไงตรงกลางพอดีเห็นไหม
แต่ตรงนี้นี่คือแห้งเลยใช่ไหม
แห้งเจี๊ยบเลย
แห้งเจี๊ยบเลยเหรอแห้งเจี๊ยบ
ถึงจะมีรูตรงนี้ก็ไม่หวั่นเพราะว่าน้ำมันก็ไม่เข้าเว้
เฮ้ยลองเงียบลองฟังเสียงฝนหน่อยนะครับ
ย
ได้กลิ่นไม้ไหมอเม
ได้กิน
นะ
ใช่
สบายเลยโอเค
เปิดไฟก่อน
โอ้โห เดี๋ยวพาไปดูของบอสนะครับทุกคน
ชมวิวอยู่
อะไรวะ
บ้านเปิดประทุน
โอ้โหโคตรสบายเลย
โคตรดีอ่ะ
ตรงนี้มีเป็ดด้วยผมเพิ่งสังเกต โอ้โห
ให้น้องว่ายน้ำ
ผมคิดว่าตอนนี้คุณสามารถเรียกยอดติดตามในช่องบอสเยลโล่ได้เลยเพราะว่าคุณกำลังถอดเสื้อโชว์รอยคิกกันคุณอยู่ ตอนนี้บ้านของคุณอ่ะอย่าลืมว่ามันเป็นต้นไม้ปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันซ้อนเรื่อยๆมันอาจจะโค่นลงไปด้วยอย่าประมาทโอเคไหม
ว่ายน้ำ โอเคโอเคผมว่าคืนนี้ผมต้องไปเอาผ้าห่มมาห่มนอนนั่นแหละ
โอเค ฝันดีราตรีสวัสดิ์บอสเยลโล่ด้วยนะครับโอเคครับทุกคน
เจอกันครับพี่ก๊อฟเป็นไข้ชัวร์แน่ๆ
เป็นห่วงเหรอ
คืนนี้นะพี่กอนไม่หลบเลยวะเป็นห่วงก็ให้ไปนอนด้วยสิ
อยากจะปาขี้ใส่ห้องผมอยู่เลย
น้ำตรงนี้มันเริ่มเอ่อแล้วเห็นไหมที่พื้นอ่ะ
แต่ขอยังไงก็ตามอย่าให้บ้านผมถล่มก็พอโถ่เอ้ยออกกำลังกายแรงไม่ได้เลย
สรุปแล้วตอนนี้บ้านที่ปลอดภัยที่สุดคือบ้านที่เมย์นะดีใจไหม
ดีใจเลย
ถ้าเกิดพี่กอนกับบอสอะขอไปอยู่ด้วยล่ะ
ได้อนุญาตก็ได้
โอเค
คนใจดี
สุดท้ายนี้ฝากติดตามเพื่อนๆเราช่องเมพิงบอสเยลโล่แล้วก็กอจีแล้วก็มากระลองมิสเตอร์ปืนแล้วก็มิสเตอร์แปะด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอ๋อผมลืมมีแม่บ้านผมด้วยช่องพี่ปุ๊ hiend โอ้ยไม่ใช่ช่องพี่ปุ๊แม่บ้าน hiend โอเค
ใช่ดูนะสวนพี่ปูอยู่ข้างหลัง
ใช่โอ้ดูดิขึ้นโคตรดีเลยอ่ะฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนขอทุกคนปลอดภัย
อย่านะอย่าเข้ามาบ้านหลังนี้นะ
บ๊ายบายไม่นอนแล้ว
คุณจะไปไหนน่ะดึกดื่นขนาดเนี้ย
หิวข้าวจะไปล่าสัตว์ ไม่เหมือนกระสือเลย
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดบ้านคุณมีหลังคาอย่างเงี้ยคุณนอนได้สบายมากเลยพี่ก๊อตน่าเสียดายอ่ะ
ใช่
โอ้ยยอมแพ้ไหมล่ะพี่ก๊อตไปนอนกับอูข้างในปะ
ได้ยอมแพ้ก็ได้เลยไปนอนกับอู๋ดีกว่า
อ้าวเฮ้ย ยอมแพ้ง่ายจังบอสจะยอมแพ้ไหมหรือบอสจะนอนนี่หรือนอนในสตูเหมือนเดิม
ไม่ยอม
อยู่วันนี้แหละ
บรรยากาศ
ดูดื่มบรรยากาศนะ
ไปดีกว่า
พี่ก็คือผู้แพ้นะคลิปเนี้ย
ไม่เป็นไรคลิปหน้าก็ยังชนะได้